มันฟินล่วงเออ สำหรับ ภารกิจคืนนี้เรา นอนกันที่นี้นะครับ ก็หลังจากที่ว่าเราเตรียมอุปกรณ์ ทำแก้มกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าหลัง จากนี้เราก็มากินข้าวกันต่อนะครับ มา กินข้าวกับ เอาแบบง่ายๆกัน พุ่งมาจากบ้านครับแต่ว่ามาหมกปลาเค็มกันทีนี้ วันนี้มีเกียงอะไรมั่งอ่ะ ไก่ต้มกับมีไก่ต้มกับก้องที่ไหนหายกับเบอร์เบอร์นี่เบอร์เตียงครับ แล้วก็เนื้อครับแกงเนื้อแกงเนื้อ แกงมาจากบ้าน อืมหอมล่วงเออ มันฟินล่วงเออ สำหรับ ภารกิจคืนนี้เรา นอนกันที่นี้นะครับ <laughs> บรรยากาศ ในป่า โอเคอยู่ครับ <laughs> อืมงอกไปแล้ว น้ำยังร้อนอยู่เลย ใช่ไหมเล็กเจ้า